สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC นะครับ เป็น time frame 1 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ตามคลิปเนาะต่อจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ได้มีแรงซื้อขึ้นไปตามที่ผมได้ให้ป้ายไว้เนาะทีนี้เนี่ยมันมีการหลุดขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ทำตามแผนนะครับ สาย future short นะครับ ปล่อยให้มันวิ่งลากขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้ามันเกินเป้าหมายเราก็ไม่เป็นไร เรารอแค่นั้น เราควรมีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือ 39448 เนาะ พอมันหลุดลงมาตรงนี้เราก็ค่อยจับไว้นะครับ พอเราจับไว้เสร็จทีเนี้ยมันจะหลุดลงไปเลย ตรงนี้เราจะมีเวลากลับไปตั้ง stop loss ไว้ที่ทุนนะครับ เรากลับไปตั้ง stop loss ไว้ที่ทุนก็คือ 39448 เท่าเดิมเลย เวลามันกลับเด้งขึ้นไป ถ้ามันไปล้าง stop loss เราก็จะไม่ขาดทุนนะครับ อาจจะขาดแค่ค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่ถ้ามันไม่กลับขึ้นไปปัจจุบันก็ยังบวกอยู่นะครับนี่ ก็ยังบวกอยู่เนาะแต่ถ้าใครจะมาจับตรง 39885 อันนี้ก็ตามแต่นะครับนะอาจจะได้ราคาขึ้นมาดีกว่านี้นะครับ เป็นวิธีเล่นสำหรับสายฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ก็มาเหมือนมาพูดย้อนหลังเนาะเหตุการณ์มันก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ มันไม่ได้ขึ้นไปไหนหรอกอย่างที่ผมบอกนะครับ แรงแนวต้าน ด้วยแนวต้านด้วยฐานอะไรต่างๆ มันไม่มีใครไปซื้อต่อนะครับเนี่ยถ้าซื้อตรงนี้เสร็จเนี่ยเพื่อลุ้นขึ้นไปก็ไปเจอดอยอยู่ตรง 40,000 กว่ากำไรที่คนจะมาโดดซื้อแถวเนี่ยราคา 40,000 40,000 ขึ้นไปจนถึง 40,000 เท่าไหร่เนี่ย 40,900 เนี่ย เขาซื้อเพื่อลุ้นไปขายที่เท่าไหร่เนี่ย 42,000 แบบนี้มันไม่คุ้มค่าใช่ไหมครับมันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เนาะ 42,000 เนี่ยตรงแนวต้านเลยนะตรงนี้ ก็คือซื้อมาแล้วกำไรไม่เยอะเขาก็ไม่ซื้อกันเนาะส่วนคนที่ซื้อมาตั้งแต่ 34,000 เขาก็สบายแหละ 34,500 แล้วปัจจุบันเขาก็กำลังตั้งสติว่าจะเทไม่เทนะ ถ้าเทก็คือกันไว้นะตัวเองจะกำไรทิปอยู่แล้วนะกลุ่มที่ซื้อตั้งแต่ 34,000 ขึ้นไป ถ้าเกิดไม่เทตรงนี้นะครับกำไรทิปนะครับถ้าเกิดมันหลุดลงมาอ่ะทำไงอ่ะ เนาะแต่มันจะหลุดก็เพราะพวกนี้จะเทนั่นแหละนะครับเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดมันยังไม่เทถามว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับมันยังอยู่ใน 75% เล็กนะครับเนี่ยแถวราคา 38,600 นะครับถ้ามันหลุดจุดนี้อีกนะครับจุดสุดท้ายที่มันจะลงไปนะครับก็คือ 37,900 กว่านะครับตรงเนี้ยถ้าหลุดตรงนี้นะครับก็คือ1เลยเราจะเจอลิฟต์นะครับลิฟต์ลงไปข้างล่างนะครับ ลิฟต์ลงไปข้างล่างแต่ถ้าถามว่าลิฟต์ข้างบนมีไหมก็มีแค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ยขึ้นไป 40,000 ส่วนจุดนี้ก็ไม่มีละลิฟต์ ขึ้นไปแค่ 41,500 นะครับแต่ว่าต้องซื้อจุดก้อน ก้อนใหญ่นี้ด้วยแถว 40,000 กว่าเนี่ย ต้องซื้อจุดนี้ด้วยนะครับก็ไม่คุ้มค่าเนาะก็สาย long เสียเปรียบสาย short ได้เปรียบกว่านะครับตอนนี้ก็เลยอิงมาตาม short แล้วพรุ่งนี้นะครับ indicator หลายๆตัวนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลงหมดเลยนะครับหลังจากขึ้นมาได้ 2-3 วันเนาะทีนี้พรุ่งนี้มันลงพร้อมกันแทบทุกตัวเลยบอกเลยนะครับก็คือ7วันอันตรายแน่นอนนะครับก็ ลุ้นกลับตัวหลังจาก7วันนะประมาณ 5-6 มีนาไปนะครับก็ลุ้นการกลับตัวขึ้นนะครับมันอาจจะไม่ขึ้นหลังจากที่ผมพูดมันอาจจะไม่ขึ้นไป 45,000 46,000 เลยนะมันต้องใช้เวลาในการขึ้นนะครับ มันก็เป็นขา long นะครับสาย long หรือสายซื้อยาวนะครับเนี่ยเตรียมตัวรอแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มันหลุดมานะครับทุกอย่างมันก็จะเป็นคำตอบเรานะครับเวลามันหลุดนะมันก็จะลงไปเรื่อยๆเนาะ MA มันตัดกันนะครับ MA มันตัดกันนะครับ ดู1ชั่วโมงเนาะนี่ตอนนี้ยังพยายามรับอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ MA มันยังดูสวยอยู่เดี๋ยวถ้าคืนนี้มันหมดฤทธิ์เมื่อไหร่1ชั่วโมงนะครับเนี่ยคืนนี้มันหมดฤทธิ์เมื่อไหร่มันก็ตัดลงมาเองเนาะเราก็ไม่ต้องไปเฝ้ากราฟ แต่เราตั้ง SL ไว้ก็แล้วกันเนาะถ้ามันตัดไปก็พยายามตื่นขึ้นมาหาเป้าใหม่นะครับในการเข้าก็คือเป้าหมายเดิมนั่นเองเนาะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นไปตัดก็ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะไม่มีใครกล้าเข้าไปซื้อแล้วเดี๋ยวโดนเทอีกรอบนะไม่มีใครเข้าซื้อตรงนี้ละน่าจะเข็ดกันแล้วล่ะเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะเข็ดกันสักยกหนึ่งแล้วนะสายลองนะครับ นี่ก็ยังไม่มีตัวไหนตัดขึ้นนะครับ เนี่ย4ชั่วโมงกำลังจะตัดในคืนนี้นะครับหรือ จริงๆแล้ว น่าจะตัดกันในคืนนี้พรุ่งนี้แหละนะครับ4ชั่วโมงเนี่ยทุกตัวจะลงกันหมดเลยนะครับนี่ จะกลายเป็นลงหมดเลยนะครับ ก็กลายเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยครับรอแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับนี่ มีอายุอยู่ประมาณ50ชั่วโมงนะครับนะ2วันเนาะ2วันเศษก็คือประมาณวันที่28นะครับประมาณ4ทุ่มนะครับน่าจะกลับตัวลงไปเรื่อยๆนะครับตัวใหญ่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับไปรอดูกันตอนนี้แค่ สายลองก็ควรทับมือไว้ก่อนเนาะมันเป็นจุดที่อยู่ใกล้ครึ่งราคานะครับคือ 38,784 นะครับ เป็นราคาที่อยู่ใกล้จุดครึ่งหนึ่งนะครึ่งใหญ่เลยนะครับตั้งแต่ 69,000 จนถึงข้างล่างเลยนะครับ ก็ไม่ควรเข้ามาซื้อแถวนี้มันเป็นจุดที่ ลุ้น short ลงมาแล้วนะครับนะเพราะ short มันได้สูงมาเนาะส่วน long ถ้าเกิด long ไปถ้าเกิดขึ้นไปไม่ถึงแล้วเราลากลงต่อเราจะเสียเปรียบนะครับ รอให้มันลงสุดๆก่อนค่อยมาเข้านะครับ ส่วนใครที่มาเปิดกลางคันไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเสียเวลาเปล่านะครับแล้วก็เสียค่าตัดเสียค่าอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็เป้าผมก็ได้ให้ไว้แล้วชัดเจนนะครับใครที่ลืมก็ไม่ต้องตามนะรอให้มันเลือกทางชัดเจนก่อนแล้วค่อยวิ่งตามเข้าไปทีหลังก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็สำหรับผมแล้วก็ short มาแล้วล่ะ short มานานละหลายตัวด้วยนะครับก็รอให้มันมาถึง 37,000 แล้วก็ช่วยกันแช่งนะครับให้มันหลุดลิฟต์ลงไปเนาะกำไรก็จะได้เยอะขึ้นใช่ไหมครับเนาะเคยเห็นว่าหลุดลิฟต์เป็นยังไงนะเนาะ กำไรสบายๆเลยเนาะตื่นมานะครับ ก็ในช่วงอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเป็นสายลุ้น short มากกว่าเนาะสำหรับ BTC ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าเราจะได้ long ใหญ่กันด้วยกันเนาะครั้งนี้น่าจะ เชื่อใจกันบ้างเนาะหลังจาก 45,000 นะครับเนาะครั้งนี้ใครพลาดบ้างก็ลองดูนะ ผมได้ให้เป้า long ไว้แล้วเนี่ย 3,300 800 กว่าเนาะถ้าเกิดมันใจร้ายมาแค่ 3,400 นะยุ่งเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่าบางครั้งแต้มบุญผมไม่ค่อยถึงเนาะอาจจะประมาณเนี้ยนะหรือไม่งั้นก็ 34,000 เนี่ย เรารอลุ้นกันว่ามันจะลงมาไหมเนาะนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ สวัสดีครับ